โบสถ์กำลังสร้างวัดเทพสรธรรมาราม เจ้าแม่กวนอิม ยังไม่เสร็จครับ ครับ เจ้าแม่กวนอิม วัดเทพสรธรรมาราม จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่สวง